เกม A R B S คลิปไฟล์เสียงหายแล้วมันโคตรดีเลย อุตส่าห์ลงตั้งแต่เช้า ไฟล์เสียงหาย คลิปหาย โอ้ยเล่นนี่เลย โอเคโอเคโอเคงั้นก็จะทำคลิปนี้ทดแทนเอากันแล้วกันนะครับ ตัดคลิปอยู่แล้วไม่ต้องห่วง <laughs> เอาจำได้ว่าผมปิดไหนแล้วนี่โอเค มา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 เสียงอาจจะแปลกหน่อยเพราะเอ้ยเพิ่งตื่นนอนเสร็จนะครับ ตึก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 โอเคมาได้แล้ว โอ้โอเคโอเคนึกว่าต้องตัดคิวแล้ว มาโอ้วางไม่ได้ แล้วเจ้ามาทำไมโอเคไหนลองดูดิ โอ้โห โอ้โหเขาเรียกนี่ว่าควายมรณะ วี สอง แล้วกันนะครับเคก็จะซื้อตัวนี้อยู่เดี๋ยวนี่แน่เดี๋ยวหาเวลาแป๊บโอเคพอเลยลูกพอเลยถ้าเกิดผมทำอาร์ไนจะมีคนดูไหมเนี่ยเป็นเกมที่ผมรักและชื่นชอบมากเจอแต่ที่จริงคลิปที่ผมหายก็ขออภัยนะครับที่ผมหายไปนานก็เหตุผลง่ายๆเลยเคลียร์งานส่วนตัวนิดหน่อยไม่ไหนหรอกเยอะเลยโอ้ตัดคลิปอีกแล้วเอาอีกดีโอเคกลับมาละโอเคไปด่านที่สองกันเลยอืมโอเคมาเออนึกว่าตรงไหนก็โอ้นี่ตัด double ไม่ได้เลยเว้ยโอเคละกลับมาแล้วโอ้คนละฝั่งแล้วกันโอเคไปเลยโคตรแหลก พอเลย โอ้ แพ้อันน่ะ เอ้ย ทำไมมันแหลกๆ โอเคมาป่าละ หลังขี้หิน ไป โอ้ โอ้ โอ้โหหมอป่า of the best อืม ยิ้มเลย ตัวนี้ไม่ได้ก็ ไม่ได้ของมันทำละ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่ง hit and run ก็ลองละขอรอบนี้ผ่านเถอะ โอ้โห ลงล็อกเดิม โอ้ ตัดอีกแล้วเลยเนี่ย โอเคละกลับมาละ อืม มันไม่ไหวจริงดิ ถ้าเกิดตัวนี้จะไหวไหม อ่ะเสียดายลงได้แค่ตัวเดียว ไปในนี้จะไหวไหม โอ้ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเอออัดทดแทน